สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสามสิบเอ็ด นาที เช้าวันศุกร์ที่ สอง เมษายน สองห้าหกสี่ ผมกับป้าต้อย หัวไวใจสู้ดอนเมืองวิลล่าครับ ยืนอยู่กลางบ่อบำบัดน้ำเสียดอนเมืองวิลล่า ตอนนี้ภาพโอเวอร์วิวทั่วไปนะ ตอนนี้ขอบบ่อตอนนี้สวยมากนะครับ แต่น้ำนี่ยังดำอยู่นะ แต่ตัวน้ำใสนะครับ สีน้ำยังดำ ดำเพราะอะไร เพราะยังมี เศษดินนะค้างอยู่ในท่อครับ ส่วนใหญ่จะมาจากท่อของซอยหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังติดต่อเขตนะ ประธานติดต่อเขต กับท่านสอดีตสกนะครับ กนกนุชนะครับ ให้เข้ามาช่วยกันนะ ลอกคู ท่อระบายน้ำในชุมชนดอนเมืองวิลล่า ป้าต้อย หัวไวใจสู้นะ ตื่นเช้ามาก็จะมาออกกำลังกาย แล้วก็ จะมาทำเกษตรอินทรีย์ครับ ต่อไปเราก็ จะปลูกเคลนะ จะเป็น King of Kale ของดอนเมืองวิลล่า อย่าพลาดนะครับ อีกไม่นาน สองเดือนเราจะเห็นเคล ของดอนเมืองวิลล่าจะสุดยอดขนาดไหน ขอบคุณมากครับ